อากระบะก่อนก็ได้ใส่ลำดับแล้วก็ใส่ราคามาเลย
เป็น Mazda Fighter ปีศูนย์สี่
ไฟเตอร์ตัว ตัวนี้เป็นตัว saloon cab เปิดไม่ได้ป้ายแดงตัวนี้อยู่หกแสนกว่าบาทครับ
ฮะ ป้ายแดงหกแสนกว่าบาทปีศูนย์สี่นะครับรถสิบเจ็ดปีนะครับลูกค้า
ครับ ครับต้องพ่วงแบตแบตแบตเตอรี่ใช้ไม่ได้นะครับ
ต้องพ่วงนะครับโอเคมีไลท์คันหน้ามารถมีแตะหน้ามานะครับอันนี้ชัดเจนลูก
ครับ ครับ ตรงนี้สีเดิม
ซุ้มล้อซ้ายขวาเดิมนะครับสบายใจได้ทำสีคันหน้ามาอย่างเดียวเห็นไหมครับ
ใช่ครับ อ่า ครับ แล้วก็มีด้านในมันเป็นคราบสนิมครับเห็นไหมฮะแต่ไม่ผุนะเป็นคราบสนิมนะครับฝากระโปรงหน้าสีแตก
โอเค เออเออ นะครับ โอเคตัวนี้หน้าร้านขายเท่าไหร่ต้น
ครับ หน้าร้านก็ต้องมีแสนหน่อยๆ
ประมาณแสนต้น
ครับแสนต้นๆ
นะครับโอเคซื้อเข้าประมาณห้าหกหมื่นอยู่มานี้คันนี้เปิดราคา
ครับ
สองหมื่น บาทนะครับลูกค้ากระจกไฟฟ้าเปิด
เปิดไม่ได้ใช้ไม่ได้ใช่ไหมฮะ
ใช้ไม่ได้ข้างนี้นะครับฝั่งนู้นใช้ได้นะครับข้างขวากระจกมองข้างนิ่ง
ครับ ไม่ทำงาน
นิ่งสนิทนะครับข้างซ้ายนิ่งสนิทนะครับ
ครับ ครับ
แต่ดังนะครับไฟซ้ายติดไฟขวาติดนะครับไฟสูงติดนะครับลูกค้าที่ปัดน้ำฝนทำงานนะครับแอร์เย็นนะครับลูกค้าสีแตกตรงนี้นะครับหน้ามีไลท์มานะครับ
ใช้ได้ หลังคาบุบอ่าหลังคาบุบ
ล้อแม็กอันนี้มีรอยอย่างนี้นะครับสีแตกอย่างนี้นะครับบอกก่อนนะท้ายสวยนะครับมีตรงนี้ตามนี้เลย
ครับ นี่นิดเดียวมีเก็บตรงนี้มา
นะครับ โอ้อันนี้ถลอกโดนตรงนี้มา
เขาเรียกบุบพี่
ถลอกบ้านกูถลอกถลอกเยอะนิดนึงน่าจะชนช้างตายอย่างนี้ภายในถือว่าสะอาดเบาะเบอร์โอเคห้าหมื่นแปดพันบาทนับหนึ่งนับสองห้าหมื่นแปดพันบาทอ่ะมึง
หมื่นแปด นับ นับ
กูทำใจไม่ได้ ใครได้
วิโรจน์ครับคุณวิโรจน์
เจ็ดหมื่นบาทกูขาย ห้าหมื่นแปดพัน ขาดทุน หมื่นสองพัน อีกหนึ่งคันครับลูกค้า Honda City ปีศูนย์หนึ่งรถยี่สิบปีหน้าร้านเนี่ยขายอยู่ประมาณ เจ็ดแปดหมื่น ซื้อเข้าประมาณ
ไกล
สามสี่ หมื่นอยู่ประมาณนี้
อันนี้คานหน้าเดิมเลย
หน้าเดิม
ครับห้องเครื่องสวย
เปิดหมื่นหนึ่ง
ฝากระปุก power ไม่มีนะฮะ
ฝากระโปรงโอ้โหไม่ต้องทำที่อะไรเลย
ไม่ต้องเก็บไม่ต้องเก็บ
ไม่ต้องเก็บหลังคาเฮ้ยโอเคเหมือนสีไม่ต้องเก็บนะสีโอเคนะอันนี้ขัดหน่อยโอ๊ยออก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 
นี่อันนี้ออกนี่ขันออกขันออก
ทำความสะอาดก็จบเลยนะเนี่ยมีรอยนิดหน่อย
มีมีฝั่งมีมีฝั่งนู้นหน่อยนึง
เป็นรุ่น อี เอ็กซ์ ไอ อี เอ็กซ์ แอล เนี่ยคือเกียร์ธรรมดา
ครับ
อี เอ็กซ์ ไอ เนี่ยคือเกียร์ออโต้
ท้ายนี่เดิมจริง
โอ้โหท้ายเดิมอีกสัตว์ไม่ล้างไม่เลอะเหี้ยเดิมมากเหม็นผมว่ารถคันนี้เก็บน้อยมากนะครับถ้าจากที่ดูเนี่ยหน้าสวยท้ายสวยเนี่ยครับภายในก็ไม่ต้องเก็บอะไรแล้วนะครับอันนี้ก็มีแตกๆบ้างอะไรบ้างนะครับ
อะไรอยู่นะ ครับ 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 อ่า
วิ่งแสนห้าหมื่นโลคาดว่าเขี่ยไมล์มานะครับลูกค้าเพราะว่าปกติปีนึงประมาณ สองหมื่นโลถ้ารถอย่างนี้ยี่สิบปีแม่งก็มีมา
ครับ
สี่ห้าแสนโลแสนกว่าโลแทบจะเป็นไปไม่ได้
แผงประตูส่วนมากมันจะแตกรุ่นนี้แต่เนี่ยเขาเก็บมาแล้ว
กระจกไฟฟ้าทำงานนะครับเฮ้ยรถไม่พร้อมใช้เลยนะเนี่ย
โหภายในสวยเบาะเบาะหนังสีดำนะทำมาใหม่ละ
ถอยหลังโอเคนะครับลูกค้าพวงมาลัย power คือรถเอาไว้ว่าล้างตั้งขายครับลูกค้า central lock โอเคนะครับทำงานนะครับลูกค้า
อยู่ครบ
สี่หมื่นสามพัน บาทขาดทุน ห้าพันนับหนึ่งนับสองสี่หมื่นสามพัน
อีกหน่อยได้ไหม ขายได้
บาทนับ
นับโอ้โห
ขอบคุณมากครับพี่
ลูกค้าประจำ
ขาดทุน ห้าพัน